วันนี้วันอะไรพี่
วันเสาร์
วันเสาร์นะครับวันนี้เราจะไปไหนกันเนี่ย โอ้โหแล้วดูนี่ดูฝนเนี่ย นี่ วันนี้วันพายุเข้าเลยนะครับ เอาไงดีพี่วันนี้ เราจะไปสตาร์ทตรงไหนกันดี
ไปบ่อหนุ่มเลย
บ่อหนุ่มเลย
หนุ่มเลย
ถ้าไม่แดดไม่งานเข้า
เออกินอยู่แล้วเราสบาย
ล่ะ
อืม
อ้าวงั้นเดี๋ยววันนี้เราลองไปบ่อหนุ่ม บ่อหนุ่มฟิชชิ่งใช่ป่ะ
บ่อหนุ่ม
บ่อหนุ่มฟิชชิ่งสี่ห้าหกเส้นสี่ห้าหกนะฮะ ก็เหมือนเดิมแล้วนะวันนี้นะ
อืม
เอา K-MAN นะ
K-MAN
เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยเอาอะไร เดือนหน้าเอาของ
โอซาก้า
โอซาก้าแล้วกันนะ เดือนนี้ขอลุย K-MAN ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราสตาร์ทไปตอนนี้ บ่ายสองโมงครึ่ง นะครับไปถึงนั่นก็ประมาณสัก สามโมงนะสามโมงหน่อย
ๆ
โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันที่บ่อนะฮะแล้วดูกันวันนี้ จะเป็นยังไงบ้างกับบ่อหนุ่ม
อืม
ใช้ K-MAN นะครับโอเคสวัสดีครับ อ่าตอนนี้นะฮะ มาถึงแล้ว บ่อหนุ่มฟิชชิ่งสี่ห้าหกนะครับในวันที่พายุเข้า ดูในวันนี้จะได้ปลาไหม นะฮะวันนี้โปรเจกต์ K-MAN อยู่นะครับเดือนนี้โปรเจกต์ของ K-MAN ในทางเข้าอย่างเงี้ยฮะ เฮ้ยคนเยอะอยู่
เยอะ
เออวันนี้เราจะมาพักบ้านพักนะ
บ้านพัก
แบบ วี ไอ พี เลยนะ หลังละสักหมื่นห้าดีไหม อ๋อมีไม่ถึงเหรอมีแค่ แค่สองพันโอเค อาถึงแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีนะถึงบ้านพักก่อน มาถึงแล้วนะครับบรรยากาศบ่อหนุ่มฟิชชิ่ง นะครับวันนี้ฝนตกเลย
อากาศดี
อากาศดีนะฮะแต่ไม่รู้ ปลาจะกินหรือเปล่าเงียบๆกันหมดเลยนะฮะ นี่เราก็อยู่โซนบ้านพัก นะครับที่นี่พันห้า พันห้า นะโล่งปลอดโปร่งโล่งมากเลยครับพงมามงมงมงประมาณไม่มีเลย นะ แต่ก็ยังถือว่าโอเคเพราะว่าเขาไม่แพงเนี่ยพันห้ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะ โอเคนี่เรามารีวิวตรงนี้ก่อนบรรยากาศดีมากเลย นี่ นี่นี่ นะฮะ
แต่วันนี้ไม่ไม่
อ่าเดี๋ยวเราจะไปเตรียมอุปกรณ์ ตกปลากันนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง ฮะ อ่าดูวิธี พีปั้น เหน็บไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน จับได้ก็เกี่ยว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 ให้มัน
เบาๆอ่ะ
ใช่ แล้วก็ฝังไป
อ๋อบีบเบาๆเองนี่หว่าเนี่ย
ใช่
ของพี่มันกินไวมากเลยอะ
ให้มันแตก
น้าฝั่งเราเขามองหน้ามึง
จริงเหรอ
เออ หมั่นไส้มือ แค่นี้
ใช่
โอเคเดี๋ยวลองทำบ้างเลย กินไวจัด อยู่ไหม
อยู่
นี่ตัวที่สองนะตัวแรกไม่ได้ถ่ายนะ
อ่า
เอ๊ะวันนี้เงียบหมดเลยนะ ทำไมมันไม่ค่อยกินวะ เป็นไงครับสายทุ่น <laughs> สายทุ่นนี่
เราเปลี่ยนนะ
นี่เจ้าถิ่นนะเนี่ยเจ้าถิ่นบอกเลยเนี่ยสายทุ่นเงียบเลย นะ นี่ K-MAN นะฮะได้ คัน คันนี้ได้สองตัวแล้ว ครับ เจ้าถิ่นได้ตัวแล้วครับเจ้าถิ่น <laughs> ตัวแรกครับเป็นไงล่ะครับตัวใหญ่ด้วย ใช่ป่ะ ห้าสิบได้ป่ะ <laughs> เฮ้ย อย่าพูดงั้นดิ โอ้โหเสียใจหมดเลย ประมาณห้าสิบ ห้าสิบขีด อ้าวโหนี่มันกินยากมาก เออนะโอ้โหดูถูกก็อย่างน้อยก็ได้เลย โอ้โหไงล่ะ ตัวที่สาม กูยังไม่ได้ยินเสียงแฮปปี้มอนเตอร์เลย นี่เป็นไง action ดีไหม นะเดี๋ยวเขาเปลี่ยนทุ่นกันจ้าละวันอีกอะ ไม่เปลี่ยนแล้วเหรอ
โอ้
เปลี่ยนป่ะ
ไม่เปลี่ยนแล้ว
โอ้โห วันนี้ฝนตกยังไม่หยุดเลยครับ นะ โอ้โห นี่แอบถ่ายอยู่ในห้อง โอ้โห นี่ตัวอะไรวะเนี่ย อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย เต้า
จ้า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มองแล้วไม่ยอมไป
ดูเขาขาเขาตกปลากันอยู่นะ ข้าได้สี่ตัว ไอ้น้องได้ตัวหนึ่งไอ้พีไม่ได้ตัว ฝนมันตกอ่ะ
พี่ได้ตัวใหญ่ปะ
ใจยี่สิบ ปลากินขึ้น ไม้แรก
อันนี้ปลากินคู่ไม้แรกนะคะมาดูก่อนนะว่า มันจะได้ขึ้นมาบนนี้เปล่า
เอาวิ่งหากันแล้ว
ให้มันขึ้นมาก่อนเถอะดูก่อนมันจะได้ขึ้นป่ะ
มีไฟเหมือนกัน
พิมพ์พิมพ์นี่ อันนี้น้องพีน้องพี ของพี่อ่ะ อันนี้นะ
เสร็จปุ๊บย้อนขึ้นมา
มันกินคู่เลยนะคะทุกคน ทุกคนดูนะว่าของใครจะใหญ่กว่ากัน ลงไม่ได้สกปรกนะลูก
โอ้ที่ตัวนี้เรื่องแรงดี
ให้เห็นตัวมันก่อนเถอะ <coughs> ฝั่งนี้ฝั่งน้องพี นี่ฝั่งคุณพ่อนะคะ
เบรกมันอ่อนป่ะ ไม่อ่อนนะรู้สึกมัน ว่ามันไหลไปไหน
เก็บอะไรลูก
ไม่อ่อนนะ นะครับ นี่นี่เรา
ทุกคนมาดูปลาตัวแรกนะคะ
เดี๋ยวตั้งเบรก แถวลูกปลานี่
เดี๋ยวหล่นนะนี่ดูปลาดูปลาปลากัด
นี่ปลาอยู่แล้ว
ปลากัดลูก มันจะตกอะไรอุ้ย โหมันเลอะเลย
อ่ะนี่
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
พอก่อนเอาช้อนตักให้หน่อย
นี่
ระวังหล่น บอกแล้ว K-MAN มันไม่ซ้ำกับใครเขาไง
มาแล้วเนี่ยมาตัดนี้
เออว่าเอาไว้ขึ้นก่อนเถอะแหมมานะ
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยเอ้ย เจ็บมือหมดเลยตอนเนี้ย
โอ้โหโอ้โห สู้เหรอ
เก็บสั้นๆเออ โอ้ย ไงเราเฮ้ยเฮ้ย เออยกไว้ยกไว้เฉยๆยกไว้เฉยๆอย่าให้เข้าไปอย่าให้เข้าไปโอเคโอเค
เอาเอา เอาเร็วดิ
แป๊บนึงไง ตัวเล็กนิดเดียวเอง ขนาดนั่งตกปลาเลยนะ มันมันเป็นไงอาการมันเป็นไงไหนจะบอกดิ หน้าแดง
เดี๋ยวพอได้แล้ว
เฮียเช้านี้เกือบสิบตัวนะ โอ้โห อ่ะโอ้นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งอ่ะ อ่ะเออนักเลงพอเว้ยช้อนเองด้วยเอาเออเอา โอ้ตัวมันหนาหมดเลยเนี่ยยี่สิบอัพหมดเลยนะ โอเค อ๋อ เอาคันไหนก่อนดีอ่ะ เอาพี่เอาก่อน
แต่มันไม่ไม่วิ่ง
เอา อืม เห็นป่ะปักแบบนั้นนะถูกแล้ว สวยๆเยี่ยจะยี่สิบตัวแล้วมั้ง เกี่ยงกันเยอะแล้วนี่ ฮะ คัน F คันอะไรอ่ะ เอฟ ซี Monster เอช ทู โอ อ่ะ ตัวใหม่นะ ลอก T-Max Junior Limited นี่เป็นไงนะนุ่มมือ ชอบเลย <laughs> มานี้คามือเลย นี่ได้อยู่คนเดียว อะไรวะ อ๋อแก้แค้นเมื่อคืนนี้เหรอ โอ้โห บอกแล้วฝูงนั้นแหละโป๊ะคามือเลย
ทำอะไรกันอะ ปลาตัวใหญ่มากเลยมั้งร้อยโลมั้งน่ะ
เป็นน้ำเร็วๆคิดไปเลย
ปลาร้อยโลเลยเหรอ
วนเข้าสายหมุนกันรอบนึงยกเองนะ
Off my bones, leave my best in and your song. With anything, nothing at all. Ooh, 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 nothing at all. No, ooh, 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 nothing at all.
มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ร้อยบาทเมื่อ
ฝนตก ปลากระโฮค่ะ
ปล่อยเมือกออกมาเต็มเลย
เฮ้ยฝนตกลูก หาแม่เลย <laughs> ฝากัด ลุกขึ้นเร็วฝนตกไม่สบาย อ่ะดูไป
ไปแก้
ปลากระโฮนี่
โอ้ใหญ่มากโอ้ยสามสิบได้ไหมเนี่ย